สวัสดีครับอยู่กับผมเอง Zeulousfox วันนี้ จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase นั่น เองโอเค อืม เยี่ยมเลย เราเล่น เล่น puzzle เหมือนเดิมนี่แหละ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
แล้วก็เล่นแบบ บอทขั้นสูงสุด แล้วก็เล่นเสียบเสียบเอิน
The cat is on site.
อะไรอะ จะไม่หาย ยังไม่หายโควิดนะจ๊ะ ตายนี่เลย ยกแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  ไหน อีกแล้ว อย่างน้อยก็เก็บได้3ก้อน อีก2ก้อนให้แมวกิน
Grab the cheese.
ใช่ไหม อัพแบบนี้ คือ แมวดำมันแพ้ทางอันนี้นะ มัสเซิลเกมเมอร์ล้อเล่นล้อเล่น มาสเตอร์เกมเมอร์ ไม่ใช่แล้วร้านจานเกม เอา
A wedge of cheese has been pushed through.
我的 钱好，我的钱强。
A mouse has been caught.
What ทำไมไม่
A mouse has been tied to a rocket.
What
A mouse has been rescued.
สามารถกินเค้ก ได้นะเวล3แล้วนะของผมอะไทยเวล3
Pushed through.
ไทยเวล3แล้วหมายถึงช่วยเพื่อนออกจากที่ มีเกาะนะเวล3ระเบิดด้วยนะ
A mouse has been caught.
อย่ามาจุกจุกจิกนะ อย่า ไปแล้วบ๊ายบาย อย่ามา เห็นไหมแมว แมวน่ารำคาญ
Cheese has been pushed
แมวน่ารำคาญน่ารำคาญน่า
A mouse has been caught.
สีม่วงแห้งไป
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
มา มา ขอน ขอน ขอนนะ ไม่โดน ว้าว ว้าวว้าว อีอีเอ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 าทันเหรอเอาแต่ก็ต้องทิ้งปืนไปอยู่ดีนะ ฉันเกลียดเกมเมียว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  เหมียวเหมียวฉันเกลียดแมวอ่ะ เออผมเกลียดแมว เออแมวดำนี่แหละ ยิงหน่อยยิงแมวหน่อยมีปืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
A mouse has been caught.
รีบดันชีส ชีส
A mouse has been tied to a rocket.
เอา เสียไปลูกหนึ่งหนึ่ง เสียไปหนึ่ง หยิบไม่ได้ ไทยไทย
A wedge of cheese has been pushed through. Bye-bye, mouse.
ช่วยหน่อยมัวแต่ดันชีสมันได้ปะอยู่อ่ะ
There's a crack in the wall. A mouse has been caught.
อืม อืม
A mouse has been tied to a rocket.
A mouse has been caught. A mouse has been caught. A mouse has been rescued.
รอแมวนี่แหละอยู่นี่ไปตลอดไป อย่าเพิ่งออกนะเอิญเอิญ ชิงอ่ะ วิ่งไปดักดัก อยู่นิ่งๆนะเอิญ
A mouse has been A mouse has been tied to a rock.
เอา เอ้ยช่วย เรา
A mouse has been rescued.
ช่วยเราก่อน ช่วยเราหน่อย เดี๋ยวเอ้ยช่วยเราหน่อยมัน
A mouse has been caught.
ประตู ตู้เย็นเกิดเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเคโอเค อะไรวะ เดี๋ยวตัดต่อคลิปเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ นี่หว่าฮะ ปิ่งไม่ชอบ คนดูน่าจะงงไอ้นี่มาดูอะไร
A mouse has been caught. A mouse has been caught.
นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว ถ้าแมวอยู่ใกล้แล้วเพื่อนอยู่ใกล้ แล้วก็ จะสามารถกดคิวนั้นอีกทีได้ เดี๋ยวผมจะลองกับ เอิร์น ไปแล้วออก โอเคบ๊ายบายครับทุกคน